RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์อภเวชเช่นเคยนะคะ เราเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ ทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ผ่านช่องทาง RMUTP Live นะคะ ค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ในช่วงแรกวันนี้เป็น Daily Story ค่ะ ชวนมาไขข้อสงสัยกันนะคะว่า น้ำมันปลาไม่ควรกินคู่กับอะไรบ้างนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังรับชมค่ะ ส่วนช่วงที่สองเป็น New Story ค่ะ เอ่อ มีเรื่องของข้อมูลทางการแพทย์ที่ระบุว่าขณะนี้มลพิษทางอากาศฆ่าชีวิตเด็กถึง สองพัน คนต่อวันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่จะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เปิดรายการในช่วงแรกกับ Daily Story ค่ะ มาไขข้อสงสัยกันนะคะว่า น้ำมันปลาไม่ควรกินคู่กับอะไรบ้างกันนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ Fish Oil หรือน้ำมันปลานั้นเป็นอาหารเสริมที่เป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้าสามนะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง และก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้นะคะ ถ้าใครกำลังรับประทานอยู่ อยากให้ศึกษาดูก่อนนะคะว่าน้ำมันปลาไม่ควรกินคู่กับอะไร เพราะหากจับคู่กินพร้อมกันแล้วนั้นอาจจะทำให้ เอ่อ น้ำมันปลานั้นไม่ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่หรือประโยชน์ก็จะลดน้อยลงนะคะ ค่ะ เอ่อ น้ำมันปลานั้นอาจจะไปด้อยค่าอาหารที่กินคู่กันก็ได้นะคะ ดังนั้นหากไม่อยากเสียเปล่าก็ไม่ควรมองข้ามข้อมูลต่อไปนี้ อันดับแรกเลยนะคะ มาดูก่อนว่าน้ำมันปลาไม่ควรกินคู่กับอะไร อย่างแรกคืออาหารไขมันสูง ถ้ารับประทานน้ำมันปลากับอาหารไขมันสูงเช่นของทอด ชีส เนย เนื้อติดมันก็เท่ากับว่าเราเติมไขมันเลวเข้าสู่ร่างกายค่ะ ดังนั้นน้ำมันปลาก็จะลดไตรกลีเซอไรด์ที่มีอยู่เดิมในร่างกายได้น้อยลง จึงควรลดการบริโภคอาหารไขมันสูงในระหว่างที่รับประทานน้ำมันปลานะคะ ถัดมาที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เนื่องจากมีผลให้ระดับไตรกลีเซอไรด์เพิ่มสูงขึ้น และก็เพิ่มโอกาสมีไขมันพอกตับ อีกทั้งยังลดไขมันดีหรือ เอช ดี แอล ในเลือดได้อีกนะคะ อ่า ดังนั้นงดแอลกอฮอล์ไปเลยก็จะดีต่อสุขภาพในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารเสริมที่กินเข้าไปมีประสิทธิภาพต่อร่างกายได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ หากว่ารับประทานน้ำมันปลาหรือ Fish Oil อยู่แล้วก็ไม่แนะนำให้รับประทานน้ำมันตับปลาหรือ เอ่อ Cod Liver Oil พร้อมกันนะคะ เพราะอาจเสี่ยงได้รับไขมันโอเมก้าสามจนเกินไปค่ะ และเกิดการสะสมในร่างกายนะคะ จนส่งผลร้ายต่อสุขภาพได้ค่ะ ยาที่มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของ เอ่อ เกล็ดเลือดอย่างเช่นยาแอสไพรินนะคะ หรือยาวาฟาริน เพราะว่าน้ำมันปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้าสาม มีคุณสมบัติต้านการเกาะตัวของเกล็ดเลือด จึงจะไปเสริมฤทธิ์ของยาทำให้เลือดแข็งตัวช้าลง เสี่ยงต่อภาวะเลือดออกง่ายค่ะ ดังนั้นหากกินยากลุ่มนี้ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินน้ำมันปลานะคะ หากกินน้ำมันปลาพร้อมกับยารักษาความดันโลหิต หรือสมุนไพรที่มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตนะคะ อาจจะเสริมฤทธิ์การลดความดันโลหิตของร่างกาย ทำให้ความดันโลหิตต่ำลงไปอีกค่ะ จึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้ง ส่วนยาคุมกำเนิดบางชนิดอาจจะส่งผลให้น้ำมันปลามีประสิทธิภาพในการลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้น้อยลงนะคะ แล้วก็สุดท้ายยาลดการดูดซึมไขมันค่ะ ยาชนิดนี้อาจจะลดการดูดซึมกรดไขมันโอเมก้าสามจากน้ำมันปลาจึงไม่ควรกินพร้อมกันค่ะ แต่หากว่าจำเป็นต้องกินยาลดการดูดซึมไขมันและน้ำมันปลา ควรรับประทานห่างกันอย่างน้อย สอง ชั่วโมง หรือปรึกษาแพทย์เภสัชกรก่อนทุกครั้ง สำหรับการรับประทานอาหารเสริมน้ำมันปลาแล้วก็วิตามินซีพร้อมกันนะคะ ก็ยังไม่พบ อ่า หลักฐานทางการแพทย์ที่แน่ชัดว่าจะเสริมหรือลดประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ร่างกายได้ประโยชน์ อ่า จากอาหารเสริมที่กินเพิ่มเข้าไปนะคะ ควรกินตามคำแนะนำบนฉลากของผลิตภัณฑ์นั้นๆอย่างเคร่งครัด แล้วก็กินให้ถูกช่วงเวลาก็จะยิ่งดีนะคะ ค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ การกินน้ำมันปลาก่อนนอนก็ยังไม่มีหลักฐานที่ไหนระบุนะคะว่าทำไม่ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามแนะนำให้กินตามวิธีบนฉลากผลิตภัณฑ์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เต็มที่ที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับการกินน้ำมันปลานั้นแนะนำให้กินน้ำมันปลาพร้อมอาหารหรือหลังอาหารภายใน สามสิบ นาทีค่ะเพื่อให้อาหารที่กินเข้าไปนั้นช่วยในการดูดซึมกรดไขมันจากน้ำมันได้ดีขึ้นอีกทั้งการกินน้ำมันปลาในเวลานี้ก็ช่วยลดอาการข้างเคียง อ่าเช่นคลื่นไส้ท้องเสียเรอหรือมีกลิ่นปากอ่าได้ด้วยค่ะส่วนข้อคำถามที่ว่ากินน้ำมันปลาทุกวันอันตรายไหมนั้นนะคะโดยทั่วไปแล้วในผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีควรได้รับเอ่อกรดไขมันโอเมก้าสามประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันหรือกินน้ำมันปลาได้สูงสุดไม่เกิน สามพัน มิลลิกรัมต่อวันซึ่งบางวันเราอาจจะได้รับจากอาหารที่กินอยู่เป็นประจำอย่างเพียงพอแล้วเพราะว่า พบกรดไขมันชนิดนี้ได้ในปลาทะเลปลาน้ำจืดบางชนิด ปูหอยถั่วเหลือง ถั่ววอลนัทเมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์แล้วก็น้ำมันจากพืชบางชนิดนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกินผลิตภัณฑ์เสริมน้ำมันปลาทุกวันก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับไขมันมากเกินความต้องการนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามนะคะแต่ละคนอาจจะต้องการไขมันโอเมก้าสามในปริมาณที่แตกต่างกันไปค่ะดังนั้นควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะคะเพื่อให้คำแนะนำถึงปริมาณน้ำมันปลาที่เหมาะสมก่อนรับประทานแม้น้ำมันปลาจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการก็จริงอยู่นะคะแต่ก็ไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนเสมอไป โดยเฉพาะในคนต่อไปนี้คือผู้ที่แพ้อาหารทะเลนะคะผู้ที่กินยาหรืออาหารเสริมบางชนิดเป็นประจำค่ะโดยเฉพาะยาในกลุ่มต้านการแข็งตัวของเลือดควรปรึกษาแพทย์และก็เภสัชกรก่อนรับประทานน้ำมันปลานะคะผู้ที่มีความเสี่ยงต่อภาวะเลือดออกง่ายอย่างเช่นผู้สูงอายุผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหารและผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะหรือผู้ที่ติดสุรานะคะผู้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด ควรงดน้ำมันปลาค่ะก่อนเข้าผ่าตัดอย่างน้อย สิบสี่ วันหรือควรแจ้งแพทย์ว่ากำลังรับประทานน้ำมันปลาอยู่ และผู้ที่มีระดับความดันโลหิตต่ำหรือผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงที่กินยาลดความดันโลหิตเพราะน้ำมันปลาจะเพิ่มการขยายตัวของหลอดเลือดทำให้ความดันโลหิตต่ำลงไปอีกนะคะ อย่างไรก็ตามผู้ที่มีโรคประจำตัวอื่นๆหญิงตั้งครรภ์ หญิงกำลังให้นมบุตรรวมไปถึงเด็กๆก็ยังไม่มีข้อมูลในเรื่องน้ำมันปลาที่แน่ชัดเท่าไหร่นะคะดังนั้นควรปรึกษาแพทย์จะดีกว่าว่าควรเสริมน้ำมันปลาไหมหรือควรกินน้ำมันปลาปริมาณเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะคะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับช่วงของ New Story ค่ะ มาดูข้อมูลทางการแพทย์ที่ระบุนะคะว่าขณะนี้มลพิษทางอากาศฆ่าชีวิตเด็กถึง สองพัน คนต่อวันเลยทีเดียวนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ เด็กเกือบ สองพัน คนต้องเสียชีวิตทุกวันนะคะ เอ่อ เนื่องจากปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศซึ่งกลายมาเป็นปัจจัยเสี่ยงใหญ่อันดับสองของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของผู้คนทั่วโลกอยู่ในขณะนี้นะคะ อ้างอิงมาจากรายงานที่เผยแพร่ล่าสุดนะคะ การสัมผัสกับมลพิษทางอากาศส่งผลให้ผู้เสียชีวิตราว แปดจุดหนึ่ง ล้านคน หรือราว สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวของการเสียชีวิตของผู้คนทั่วโลก เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามรายงานของ Health Effect Institute นะคะสถาบันสุขภาพของสหรัฐที่ระบุนะคะว่ามลพิษทางอากาศได้เอาชนะการสูบบุหรี่แล้วก็การบริโภคอาหารนะคะที่ไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ อ่า ขึ้นมาเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรสูงสุดเป็นอันดับสองของโลกไปแล้วนะคะ ตามหลังแค่ภาวะความดันโลหิตสูงที่ยังเป็นแชมป์ปัจจัยเสี่ยงของการเสียชีวิตของผู้คนทั่วโลกอยู่ในตอนนี้ค่ะ ทางสถาบัน Health Effect Institute ร่วมมือกับองค์การ ยูนิเซฟ ในการจัดทำรายงาน State of Global Air Report ซึ่งตอกย้ำนะคะว่าเด็กเล็กค่ะ เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อมลพิษทางอากาศอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ ในรายงานที่เผยแพร่ค่ะ พบว่ามลพิษทางอากาศเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปีมากกว่า เจ็ดแสน คนและมากกว่า ห้าแสน คนในนั้นก็มาจากสาเหตุของการทำอาหารภายในบ้านด้วยการใช้เชื้อเพลิงที่ไม่สะอาดเช่นถ่านหิน ไม้ ที่ส่วนใหญ่พบในแอฟริกาแล้วก็เอเชีย คิตตี้แวน เอ่อ คิตตี้แวนเดอร์ไฮเดนจากองค์การยูนิเซฟนะคะ ระบุไว้ในแถลงการณ์ค่ะว่าทุกๆวันนั้นเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีเกือบ สองพัน คนต้องเสียชีวิตเพราะผลกระทบด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศและการไม่ลงมือทำอะไรเลยนั้นส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งกับคนรุ่นต่อไปแล้วนะคะ ในรายงานฉบับนี้ก็ยังพบอีกว่าเกือบทุกคนบนโลกสูดอากาศที่มีระดับมลพิษเข้าขั้นไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพเกือบทุกวันเลยทีเดียวนะคะ โดยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศ ขนาดเล็กนะคะ คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งปอด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน และปัญหาสุขภาพอื่นๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ ในรายงานการศึกษานี้ยังมุ่งเน้นนะคะ เรื่องความเชื่อมโยงระหว่างโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ กับระดับมลพิษทางอากาศที่แม้ว่าจะมีตัวเลขที่น่าตกใจนะคะ ออกมาแล้วว่าผู้เชี่ยวชาญก็ยังมองว่ารายการนี้อาจจะประเมินผลกระทบของมลพิษทางอากาศไว้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เนื่องจากไม่ได้พิจารณาว่ามลพิษทางอากาศอาจจะกระทบต่อสุขภาพสมองและความเสื่อมของระบบประสาท หรือผลกระทบของการใช้พลังงานแข็งในการทำความร้อนว่าส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์มากน้อยแค่ไหนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญก็ยังชี้อีกนะคะว่าแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้นคือการจัดการเรื่องการทำอาหารในพื้นที่อาคารปิดที่ควรเลี่ยงการใช้เชื้อเพลิงที่ก่อก๊าซเรือนกระจกหรือมีการเผาไหม้ที่ไม่สะอาดในการปรุงอาหารจากที่พบว่ามีผู้คนมากกว่า สองพัน ล้านคนที่ยังใช้เตาถ่านหรือก่อไฟทำอาหารนอกบ้านซึ่งเพิ่มโอกาสการสูดดมควันพิษเข้าไปในช่วงเวลาปรุงอาหารได้นะคะ รวมทั้งเพิ่มการเข้าถึงเครื่องครัวที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ เนื่องจากมีหลักฐานที่พบว่าอัตราการเสียชีวิตของเด็กเล็ก เนื่องมาจากมลพิษทางอากาศลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพัน เพราะปัจจัยดังกล่าว มาติดตามอีกข่าวนะคะ จากบริษัทจีนที่พัฒนา Humanoid กับใบหน้าแสดงอารมณ์ค่ะ บริษัทหุ่นยนต์ X Robot นะคะ ในเมืองต้าเหลียนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ก็เปิดเผยหุ่นยนต์ Humanoid รุ่นใหม่นะคะ ซึ่งมีใบหน้าที่สามารถแสดงอารมณ์ได้ อ่า ได้ดีกว่าเดิมนะคะ โดยหน้ากากซิลิโคนใบหน้ามนุษย์จำนวนมากก็ถูกนำมาวางไว้ร่วมกับแขนและเท้าหุ่นยนต์ที่หุ้มด้วยซิลิโคนเช่นกันค่ะ รายล้อมไปด้วยโครงร่างของหุ่นยนต์ที่โรงงาน X Robots ไม่ไกล อ่า กันนั้นพนักงานของ X Robot ก็กำลังขยับหัวและแสดงสีหน้าต่างๆ เพื่อให้หุ่นยนต์เลียนแบบนะคะ โดย เอ่อ หุ่นยนต์ Humanoid แต่ละตัวก็จะมีมอเตอร์ขนาดจิ๋วหลายตัวค่ะ ติดอยู่บนส่วนต่างๆของหัวหุ่นยนต์ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่กำลังพัฒนาอยู่ นี้ก็สามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆได้เหมือนมนุษย์นะคะ โดยใช้วิธีประมวลผลจากสภาพแวดล้อม แล้วแสดงออกมาทางสีหน้าค่ะ ปัจจุบันค่ะ หุ่นยนต์ของ X Robots นั้นมักถูกนำไปแสดงตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ แต่ ซี อี โอ ลีนะคะ ก็หวังไว้ว่าในอนาคต Humanoid ที่แสดงอารมณ์ได้ทางใบหน้าเหล่านี้ก็จะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์และการศึกษาด้วยนะคะ เช่นการให้คำปรึกษา การตรวจสอบโรคทางอารมณ์และจิตใจโดยเฉพาะกับเด็กๆค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและก็รับชมนะคะ กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆกันใหม่ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ ทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ RMUTP Live นะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ